สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 เดือน กันยายน 2558 นะครับ ลูกค้ามาติด Z300 นะครับ วันนี้มาติดหลังร้านหน้าร้านร้อนเนาะเดี๋ยวมาทดสอบการขโมยดู ถ้ากดล็อก 1 ครั้งนะครับ โดนรถ มีเสียง ถ้ากดล็อก 2 ครั้งนะครับ โดนรถ ไม่มีเสียงนะครับ จะมีเสียงต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีแทง น้องลองเปิดกุญแจล็อก แล้วลองสตาร์ทรถดู ผมว่ามีคนมาเปิดกุญแจปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ หยุดกลับ ก็ไม่หยุดหยุดต่อเมื่อกด ล็อกการขโมย Z300 อยู่ที่ 1,700 นะครับ รับประกัน 1 ปีรีโมท2ตัวนะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มี ห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็แถวไบลิ่งนะครับ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ 1,700 นะครับตัวนี้ แต่ถ้ารุ่นทั่วไปอยู่ที่ 1,300 นะครับ โอเคครับ ส่งทั่วประเทศเว็บไซต์นะครับ gm2u.com หรือว่าเว็บไซต์ภาษาไทยนะครับกันขโมยรถ .com โอเคครับผมครับ